สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็มาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้ คุณตาก็พามารู้จักต้นคล้าอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ คล้าซีโตซาคอมแพค เพราะว่าคุณตาวิถีไทยเสิร์ชเข้าไปเบิ่งในอินเทอร์เน็ต ซีโตซาคอมแพค ป้าโธ ฟังแต่ชื่อนี่เป็นภาษาอังกฤษแน่นอนเนาะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> เป็นคล้าที่เป็นของต่างประเทศว่าง่ายๆไป คนไทยเฮาสั่งเข้ามาแล้วก็เอามาปลูกเล่นๆ ปลูกร่วมกับต้นคล้าอื่นๆเนาะ คล้าริบบิ้น คล้าขุนแผนนะ คล้านางพิมพ์ แล้วก็คล้าหลายๆอย่างที่ตระกูลคล้าว่าง่ายๆไป อันนี้ซีโตซาคอมแพค ถ้าหากว่าแปลเป็นภาษาไทยแปลว่าหยัง เดี๋ยวต้องให้นิสิตนักศึกษาเพิ่นไปศึกษาหาข้อมูลเนาะ ในช่วงของการเรียนการสอนเอกพฤกษศาสตร์นะ ทีนี้เฮามารู้จักเกี่ยวกับต้นซีโตซาคอมแพคต้นนี้ว่ามันมีคุณสมบัติอะไรบ้าง มีประโยชน์หยังแน่เนาะ อันดับแรก ถ้าแปลความหมายแล้วนี่ ต้นคล้านี่ ตระกูลต้นคล้านี่สิเป็นต้นไม้มงคลได้ บ่ว่าสิเป็นขุนแผน นางพิมพ์ คล้านกยูง คล้าอะไรต่างๆ ซีโตซาคอมแพคต้นนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าแปลเป็นภาษาไทย เห็นบ่ ลายของเขานี่ งามเป็นตาแพง อยากคือเดียวกับลายของพวกเผ่าอินเดียแดงเนาะ เห็นบ่ นี่เป็นลายขึ้น นี่ลายเป็นขีดขึ้นนะ ด้านหลังเด้ ด้านหลังก็มีเป็นเอกลักษณ์ของต้นคล้าก็คือจะเป็นสีน้ำตาล ทุกต้นที่เป็นต้นคล้าจะมีสีน้ำตาลด้านหลังนะ อันนี้คือเอกลักษณ์ของต้นคล้านี่ ซีโตซาคอมแพคต้นนี้ นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้ว ยังเป็นไม้ประดับสวยงาม เป็นไม้กระถางได้ ทีแรกคุณตาวิถีไทยก็เข้าไปเฮือนหลังนึง คุณยายเพิ่นปลูกต้นไม้ขายเต็มนึง มาเลยแม่ มาเบิ่งให้แน่ เพิ่นว่าอยากได้ต้นหยัง <laughs> เพิ่นประชาสัมพันธ์ คุณตาก็เลาะไปเบิ่งแล้ว อันนั้นก็มีสวนคุณตา อันนี้ก็มีสวนคุณตา อันนี้ก็มี อันนั้นก็มี มีหลายอย่างที่คุณยายเพิ่นบ่มีนะ แต่คุณตาก็บ่ได้ว่า แต่มาเจอตัวนี้ นี่ ไปเจออยู่ในตลาดนัดแล้ว แล้วก็มาเจอเฮือนคุณยายพร้อม แต่ว่ารู้แต่ว่าเป็นต้นคล้าแหละนะ <coughs> แต่ที่ซีโตซาคอมแพคนี่ก็เพิ่งมาเปิดเบิ่งเมื่อสักครู่นี้เองว่า ที่จริงแล้วมันเป็นชื่อของภาษาอังกฤษ น่าจะเป็นชื่อของต้นไม้ทางต่างประเทศเขา ว่าง่ายๆไป <laughs> มีชื่อภาษาไทยไหมน่าจะมีอยู่ น่าจะมีอยู่น่าจะมีคนเอาชื่อเข้ามาแล้วก็ เขียน แปลหรือไม่ก็ตั้งชื่อเป็นภาษาไทยเนาะเวลาคนเฮานี่ซื้อต้นไม้ต่างประเทศเข้ามานี่มันชื่อต่างประเทศก็เป็นของเขาแต่พอซื้อเข้ามาแล้วเป็นคนแรกที่ซื้อเข้ามา ก็ตั้งชื่อให้แต่สิมีชื่ออยู่ซีโตซาคอมแพคต้นนี้นะ หรือว่า พอมาตั้งชื่อแล้วมันชื่อมันบ่คักบ่ม่วน มันบ่ทันสมัยมันบ่อินเตอร์ว่าง่ายๆไป <laughs> มันบ่อินเตอร์ ก็เลย เอาชื่อเดิมมาแหละซีโตซาคอมแพคนี่แหละนะต้นคล้าทับศัพท์เป็นภาษาอังกฤษไปเลยต้นคล้าซีโตซาคอมแพคมันว่า <laughs> ก็แล้วแต่จะเรียกอย่างไรเนาะท่านผู้ชมนอกจากจะเป็นไม้มงคลไม้ประดับสวยงาม ยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศอีกนะหลายๆคนคุณตาวิถีไทยต้นไม้แต่ละชนิดแต่ละประเภทนี่ก็ล้วนแล้วแต่มีคุณสมบัติในการคลายออกซิเจนที่เราได้เบิ่งในสารคดี ใน หนังสือวิทยาศาสตร์เบื้องต้นคุณสมบัติของต้นไม้ก็จะมีการคลายออกซิเจนออกทางใบนะในเวลากลางวัน ส่วนเวลากลางคืนก็จะคลายคาร์บอนไดออกไซด์เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็บอกว่าต้นไม้หลายๆชนิดนี่ตอนกลางคืนไม่น่าจะนอนไม่ควรนอนอยู่ใกล้ต้นไม้เพราะมันจะคลาย คาร์บอนไดออกไซด์ออกมาซึ่งเป็นก๊าซที่ร่างกายเราบ่ต้องการนะสิเฮ็ดให้เมื่อยล้าอ่อนเพลีย ประการต่อมา คุณครูบาดนี่ บ่ว่าสิเป็นในระดับประถมมัธยม ที่มีโครงการพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนนะโครงการอพสทนี่ ก็สิเอาต้นไม้ต่างๆเข้าไปไว้ในสวนเพื่อที่จะให้นักเรียนได้เรียนได้รู้ได้ รู้จัก และก็นำมาเป็นบทเรียนบทสอนเขาเรียกว่าบูรณาการนะกับการเรียนการสอน เอาละ1 ชั่วโมงถัดจากนี้ไป ครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสีต้น ซีโตซาคอมแพคนะต้นคล้าเพิ่นว่า <laughs> นักเรียนมักขนาดวิชานี้ ครูก็จะเลือกต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์หลายๆชนิด มาให้นักเรียนได้วาดได้เขียนได้ระบายสีในแต่ละชั่วโมงซึ่งไม่ซ้ำกันเนาะบ่ซ้ำกันเลยนักเรียนก็เกิดการเรียนรู้ใหม่ๆนะ หรือว่าในชั่วโมงวิทยาศาสตร์เบื้องต้นครูก็เอามาให้รู้จักส่วนประกอบของต้นซีโตซาคอมแพคมีอะไรบ้างลักษณะของใบมีก้านทำหน้าที่อะไรใบหน้าที่อะไรรากนะวิธีการ ถ้าเป็นการงานพื้นฐานอาชีพก็มาเรียนเกี่ยวกับการขยายต้นซีโตซาคอมแพคซึ่งตัวนี้ก็มีหลายต้นนะมีหลายเงาอยู่นี่มีหลายเงา หนึ่ง สอง สาม สี่ ทางนี้อีกนะ ทางนี้อีก หลายหลายหลายเหง้าเนาะ ก็สามารถแยกได้แล้ว เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยก็พอรีวิวเสร็จก็ว่างๆ เสาร์อาทิตย์ก็สิแยกต้นออกนะ เอาให้สำหรับคนที่อยากได้ คุณตาวิถีไทยแยกขายมาให้หน่อยเพิ่นว่า <laughs> เข้าไปสู่ระดับมหาลัยบัดนี้ มุดเข้าไปในรั้วมหาลัย จริงๆ ก็มีประตูอยู่ดอก เขาอยากมุดเข้าไป <laughs> เข้าไปถึงรั้วมหาลัยเอกพฤกษศาสตร์ ก็จะต้องพูดถึงการศึกษาหาข้อมูลประวัติความเป็นมาของต้นคล้าต้นนี้ มีประวัติความเป็นมาอย่างไร อาจสิบ่แม่นต้นคล้าของต่างประเทศก็ได้ ที่คุณตาวิถีไทยพูดมา ซีโตซาคอมแพคนี่อาจสิเป็นต้นไม้ของไทยเฮาที่ส่งออกไปแล้วก็ตั้งเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะ อย่างนี้เป็นต้น ชื่อภาษาไทยก็มี เมื่อศึกษาหาข้อมูลรวบรวมข้อมูลเสร็จแล้ว พวกเธอก็เอามาพรีเซนต์หน้าห้องนะ เอามารายงาน ซีโตซาคอมแพคมีประวัติความเป็นมาอย่างไร เป็นต้นไม้ของประเทศไหน พื้นถิ่นไหน ทวีปไหน ลักษณะภูมิอากาศ ภูมิประเทศที่พวกเขาอยู่ ชื่อภาษาอังกฤษ ชื่อภาษาไทยนะ เอามาให้ละเอียด อ้างอิงด้วย ใครที่ได้ข้อมูลจากไหน จาก YouTube จากหนังสือตำรับตำรา จากห้องสมุดไหน เอามาอ้างอิงด้วย เอามารายงานพรีเซนต์หน้าห้อง ใครที่มีข้อมูลละเอียดถูกต้องก็จะได้คะแนนตามเนื้อหา ว่าซั่น อาจารย์ว่านะ รวมไปถึงการแพ็กเกจจำหน่าย ว่าเรียนถึงระดับมหาลัยนี่มันต้องพูดถึงการตลาด การขายนะ เอาวิธีการแพ็กเกจ วิธีการลงในไลน์ ในกลุ่ม ในอะไร สร้างเพจขึ้นมาเพื่อที่จะให้ต้นไม้ที่พวกเธอศึกษามาเนี่ย มีคนสนใจทักแชทเข้ามา พวกเธอก็ขายเลย เพราะนี่คือต้นไม้เศรษฐกิจอีกสายพันธุ์หนึ่งไหน ซีโตซาคอมแพคต้นนี้นะ บ่เชื่อเสิร์ชเข้าไปใน Google มันสิมีตัวเงินอยู่ข้างล่าง บ่ว่าสิเป็นช้อปปี้ ลาซาด้า หรือเฟซบุ๊ก หรืออะไรต่างๆ เขาสิลงไปขาย มีตัวเงินอยู่ข้างล่าง เห็นบ่ สำหรับราคาก็ฟอร์มกอก็สิอยู่ประมาณที่ อันนี้คุณตาได้มาก็สิอยู่ประมาณสัก คุณยายเพิ่นขายให้แบบราคาเอาแบ่งไปปลูกนะ สิประมาณ 100 หนึ่ง 100 หนึ่ง เห็นบ่ เอาแบ่งให้คุณตาวิถีไทยไป 100 หนึ่งก็แล้วกัน เพิ่นว่า <laughs> ถ้าเฮาสั่งซื้อทาง ตลาดออนไลน์เนาะก็สิอยู่ราคาก็สิประมาณนี้แหละแต่ว่าค่าส่งมันก็สิบวกค่าส่ง100บาทหรือ50บาท80บาทแล้วแต่ก็เพิ่มปริมาณเข้าไปอันนี้ไปซื้ออยู่ในสวนคุณยายเพิ่นนะก็สิ <coughs> ถืกแมลงถืกหยังเจาะแน่ ก็บ่เป็นหยัง หรือ ไม่ขายว่า เอาไปฝาก ผู้หลักผู้ใหญ่ เอาไปฝากเพื่อนๆเป็นของฝากของที่ระลึกนะในโอกาสเพิ่นมารับตำแหน่งใหม่ขึ้นบ้านใหม่ โอกาส วันเกิด Happy Birthday ก็ดีนะเอาต้นซีโตซาคอมแพคอันนี้ใส่กระถางน้อยๆไปฝากไปต้อนไปเป็นของที่ระลึก ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆที่เอาซีโตซาคอมแพคมาฝากยาย ลายของเขามันสวยเป็นเอกลักษณ์มากๆเพิ่นว่า ปาทิโทคุณยายยูทูบเบอร์ ตาก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นของฝากของที่ระลึก สำหรับบรรดาน้องๆที่มาเยี่ยมชมสวนต้นไม้มงคลของคุณตานะคณะศึกษาดูงานก็มีซีโตซาคอมแพคนี่แหละจะมอบให้คนละหนึ่งกระถางกันแล้วกันเพิ่นว่า <laughs> ปาทิโทต้นไม้ต้นนี้มีคุณมีค่าอนันต์นะถ้ามองเผินๆแล้วอาจจะบ่มีหยังแต่ถ้าเอาไปใช้ให้มันถูก วางในที่เหมาะสม ประดับประดาบ้านเรือนเนาะ ปลูกเป็นต้นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศไม้ประดับสวยงามตามโรงแรมต่างๆเอาไปให้ครูเอาไปให้นักเรียน อาจารย์ไปให้นิสิตนักศึกษาได้ศึกษาหาข้อมูล บูรณาการกับการเรียนการสอนเอาไปเป็นของฝากของที่ระลึก ปะ ได้การอยู่ที่เราจะเอาไปใช้ประโยชน์ คุณค่าอนันต์เนาะหรือปลูกไว้ซื่อๆนี่ มีคุณค่าทางด้านจิตใจของตัวเองบ่ได้ให้ไผเบิ่งมันว่าปลูกบ่ได้เอาไปโซ่ได้คุณตาวิถีไทย ผมนี่ปลูกไว้ในกระถางในเฮือนเต็มปลูกไว้งามๆย่านคนมาหลักเพิ่นว่าปลูกไว้เบิ่งผู้เดียวหดน้ำหดในแต่ละมื้อบางทีก็เช้าเย็นลดอย่างละวันละหน่อย มันงามมันมีความสุขทางใจคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่าเวลาที่เห็นต้นไม้ใบหญ้าผลิดอกออกใบหรือมีสมาชิกใหม่เพิ่นว่า เอาดีดีดีทั้งนั้นแหละเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือ คล้าซีโตซาคอมแพค ไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศ ไม้ประดับสวยงาม ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ เป็นของฝากของที่ระลึก ครับ ท่านผู้ชม